สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการในตำนานอีกครั้งครับกับตบเกรียนแตกโอ้โห วันนี้ นี่คือนะ YouTube โคมครับ มาในสวดสอนครับ เช่นเคยครับ วันนี้ถ้ามีเรื่องของเกรียนแสดงว่าต้อง มา ถ้ามีเรื่องเกรียนแสดงว่าผมต้องมาครับ นี่คือแดชบอร์ดของผมครับ อาการวันนี้ก็ วันนี้ผมพยายามสุภาพนะครับ วันนี้ถ่ายอัดวันมาฆบูชา สุภาพหน่อยกัน เสียงก็โอเคนะ ได้ยินทั่วกัน เอาไมค์จ่อปากเลยทีเดียว นี่คือช่องของผมนะครับ วันนี้ขอใช้ พูดที่ชิลนิดนึงนะครับ วันนี้ขอชิลนิดนึงนะครับ วันหยุดสบายๆอย่างนี้แต่ว่ามีเรื่องเกมเข้ามาครับ ผมได้ลองเข้าไปเช็คในผู้ติดตามครับ นี่ครับ เอาเฉพาะที่แสดงนี่คือ 106 นะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องของเกรียนครับสำหรับ อันนี้มา summary กันนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเติมครับ โยชิยังไม่หยุดนะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่ยุคแรกของช่องเลยนะครับ เราจะมานับกันนะครับ ช่วงนี้เราจะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเราจะเริ่มนับกันก่อนครับว่า เกรียนตัวนี้ทำช่องอะไรบ้างครับ มาดู ทำช่องไว้กี่ช่องที่มา subscribe ผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กลุ่มที่เป็นคนที่เขาสนใจนะครับ มาแล้วครับเลื่อนขึ้นมาครับ มาครับ จุดสตาร์ทจะอยู่ที่ ต้องรอไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ สตาร์ท นี่คือ1และ จะดูที่ลักษณะการตั้งชื่อมันจะคล้ายๆกับเกรียนกับโยชินะครับ คล้ายๆกันนะครับ โดยเริ่มจากตรงนี้ครับ เจ็ดคอยโยชิบอยส์ อันนี้ของมัน <coughs> มีผู้ติดตาม 8 คน อันนี้เฉพาะที่มันขึ้นสาธารณะและที่ผมสามารถตรวจสอบได้จากการที่มัน subscribe นะครับ นี่คือ 2 ครับคิบิชิ เดอะไรอะอะไรวะเนี่ย มันสะกดยังไง มันต้องสะกดอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ 2 แล้วที่เห็นนะครับ ฟุกบุญโชติข้ามไปเลย อันนี้ช่องสำรองผมนะครับ 3 4ครับ 5 6 7 8 9 10 11 12อุ้ย ถ้าเอาเฉพาะที่ผมเห็นเนี่ย12นะฮะ แต่ถ้าว่า12คน แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเคยได้มีการเซฟไว้กับ ของนี่ครับ ไว้ในอยู่ใน โฟลเดอร์เป็นรูปที่คุณวริศครับส่งมา ไม่มั่นใจว่า <coughs> มันยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยว ขออนุญาตนะ วันนี้เราขอมาลุยเดี่ยวดีกว่า วันนี้ลุยเดี่ยวครับ แต่ว่า คือปกติเนี่ย ผมจะต้องมาแบบว่ากับเพื่อนของผมนะครับ แต่วันนี้คือขอกลับมาลุยเดี่ยวในรอบหลายเดือนครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ วริศเนตรหิน โอเค มาครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังสืบข้อมูลเก่าๆ คือจำได้ว่าคุณบงบงเพื่อนผมครับ เขาทำการรวบรวมรายชื่อมาเลยครับว่าจริงๆแล้วมันมี กี่ชื่อกันแน่นะ มัน มีกี่ชื่อน่าจะ อ๋อ นี่ครับ แต่ตรงนี้เป็นข้อมูลเมื่อปีเมื่อประมาณ 29 มีนาคม 2014 ซึ่ง ปัจจุบันเนี้ย อันนี้เอามาดูเฉพาะเมื่อปี 2014 นะครับ <coughs> ข้อมูลตรงที่คุณกำลังจะได้ชมนี้คือสุดแค่ตอนปี 2014 วันที่ 29 มีนาคม 2014 นะครับ กำลังจะครบ 2 ปีแล้วมาดูครับ มันทำอะไรไว้บ้าง นี่คือ 1 2 3 4 และนี่ครับ คือตอนนั้นเนี่ยมัน 77 ตอนนี้ทะลุ2น่าจะทะลุ100 200 แล้วด้วยซ้ำไปครับ นี่ครับซึ่งรูปแบบการตั้งชื่อก็จะตั้งชื่อด้วย keyword เดียวกันคือคิมโยชิโยชิหรือการเลียนแบบชื่อของกลุ่มพวกเราครับ ซึ่งนี่คือคุณบงวงวริศเขาทำการรวบรวมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง ก็จะถูก ซึ่งจะมีทั้งแบบว่าการถูก การเลียนแบบชื่ออย่างเช่นคิมเดอะสกาพวกนี้ครับ ไปลอกพี่บี้เดอะสกา เส้นเล็กควรเดินไปสั่ง คิมโยชิคอมเมดี้ และที่หนักที่สุดในอดีตครับ โยชิเด็กอายุแค่ เด็กพิการทางแบบว่าพิการทางสมองอย่าง ขออนุญาตต้องใช้คำว่าพิการทางสมองนะครับ เขา เคยสร้างตำนานไว้ครับกับเพลงหนังโป๊ AV 18 บวกในตำนานครับ ใคร ที่ยังไม่เคยดูแนะนำให้ไปดูในนี่ครับตบเกรียนแตก ใน จำได้ว่าน่าจะเป็นนี่ครับ ในตอนนี้ครับซึ่ง เนื้อหาเนี่ยตรงนี้ในตอนที่2เนี่ย ตอนนั้นบันทึกเทป 22 ตุลาคม 2013 พี่โอบอกว่า 6-7 ขวบนะครับ 6-7 ขวบ 14 ก็ 8 แสดงว่าน่าจะ 10 ขวบแสดงว่าน่าจะ 10 ขวบแล้วครับ ก็นะครับอย่างที่คุณได้เห็นนะครับว่า นี่คือ 77 ชื่อนะขณะนั้นตอนนี้ทะลุ100ไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ทะลุ100เรียบร้อยแล้วข้อมูลแต่ ทีนี้ครับอยากจะให้ เนื่องด้วยในอดีตผมได้ทำการลงแบบว่าลงรายละเอียดไว้แค่ว่า เกรดตอนนี้เรื่องของก๊อปชื่ออะไรแต่วันนี้ครับผมจะขอกลับมาทะลุทะลวงเข้าไปสู่ช่องของมันครับ อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวยังไงก็ขอขั้นเบรกสักครู่ครับ เอาละครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันปัญหาก็ไม่มีปัญหานะครับ เราจะกลับเข้าสู่ช่วงจบเกมกันต่อนะครับถ้าชิวไปถึงไหนเนี่ยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูกันครับ เดี๋ยวผมจะขอลองเช็คดูว่าตามที่นี่ครับ ล่าสุดนะคะอันนี้คือล่าสุด ส่วนเดี๋ยวขอดูยอดนิยมที่สุดว่า Subscribe กลุ่มไหนที่เยอะ เราจะไล่ดูเฉพาะผมจะตัดช่องที่ไม่จำเป็นออก เอาเฉพาะช่องเกรียนนะครับ ของนี่ครับ ตอนนี้ผมเปิด1ซึ่งหลักการของการที่โยชิจะเกรียนเนี่ยรูปแบบ มันจะคล้ายๆกันทุกครั้งที่มันเกรียนครับ ยอดนิยมที่สุด เอาล่าสุดเนี่ยแหละ มาดูครับ ช่อง Patrick Cole Stephen Austin ถึงแม้ไม่ใช่ชื่อมันแต่หากลองเข้าไปดูดีๆครับ ลองดูรูปนี้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับนะครับเข้าไปดูนะครับ ผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรดีๆแล้วล่ะ ซึ่งนี่ครับ ช่องนี้เนี่ย ดูครับ หากดูภาพนี้ไกลๆแน่นอนว่าเนียนมาก เนียนจริงๆแต่พอดูใกล้ๆตรงเนี้ย มันจะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่มีความเนียนหลงเหลือเลยครับ ซูม ได้ 500% อู้ได้โอเค 400% โอเคนี่ครับหากดูดีๆเนี่ย มันไม่มีความเนียนหลงเหลือเลยครับ มันไม่มีความเนียน มันไม่มีความเนียนหลงเหลือเลยครับ <coughs> อย่างที่เห็นนะครับ ผู้ติดตาม 135 คน อุ้ย เยอะกว่าผมอีกอะ แต่เดี๋ยว แต่ผมจำได้ว่าช่อง แล้วช่องผมล่ะ คนดูเท่าไหร่ ผมว่าตอนนี้คือไล่ๆกันมาแล้ว ไล่ๆกันมาผมไม่รู้ว่า แต่เชื่อว่ามันจะแซงได้สักวันแต่กัน คนดูของผมเนี่ย 44,402 คนครับ เหลืออีก นิดหน่อยก็ อุ้ย สลับแรกครับ ตบเลย แล้วที่สำคัญครับ มันเป็นสมาชิกเมื่อ 2 ตุลาคมปีที่แล้วนี่เอง และส่วนของผมครับ ส่วนของผมเนี่ย ส่วนของผมก่อตั้งเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2012 ซึ่งก็อีกไม่กี่วันก็จะครบ 4 ปีแล้วครับ ผู้ติดตามน้อยกว่าแต่คนดูเยอะกว่าครับ คำถามคือทำไมเจ้า แพทริก โค สตีเวน ออสติน หรือโยชิ เนี่ย เขาถึงมียอดผู้ติดตามได้เยอะขนาดนี้และยอดวิวพุ่งทะลุตั้งแต่วันก่อตั้งเนี่ยครับ และที่สำคัญอ้างว่ามีผู้สนับสนุนเนี่ยคือ FIFA 16 Coin Games ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่า มันไม่มีทางแบบว่า มันไม่มีทางแบบว่าไปขอสนับสนุนง่ายๆครับ นอกจากเว้นแต่ว่าคุณจะแคส FIFA เท่านั้นครับ และ เขาเห็นว่ามันโดดเด่น คุณทำคอนเทนต์แล้วโดดเด่น คุณถึงจะให้ เขาถึงจะให้คุณครับ ซึ่งอันนี้คือโคตรยากเลยนะครับ และหลักๆเนี่ย หากดูวิดีโอต่างๆ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่คือคลิปล่าสุดครับ สมน้ำหน้าเกณฑ์ตัวเอง มันว่าตัวเองหรือเปล่าครับ ผมบอกเลยว่าทำไมถึงเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคำตอบคือ เพราะส่วนใหญ่คลิปที่คนดูเยอะๆของมันเนี่ย เป็นการไปก๊อปเขามาครับ เดี๋ยวให้ดูเลยครับเนี่ย นี่ครับ นาทีฉุกเฉินนี่คนดู 7,000 กว่าคนครับ ทีเซอร์ของ RS พวกนี้คนดูก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกครับเนี่ยฮะ นี่แล้วที่สำคัญเลาะก๊อปวิดีโอกันมาละจากหลายสำนักครับ ใช้ว่าหลายสำนักเลยนะครับ ส่วนวิดีโอที่เป็นเฉพาะแบบว่าวิดีโอตัวของมันเองเนี่ย วิดีโอตัวนี้ครับ Nivea Men All in One Face Wash ซึ่ง มันไม่น่าจะมีอะไรเลยครับ 40 ดูแค่ 45 คนซึ่ง <laughs> มันจะน่าหัวเราะอยู่นะครับ ที่ว่า มันคนดูพุ่งได้ด้วยการก๊อปคอนเทนต์ชาวบ้านเขามา แต่ของผมเนี่ย ถึงคนดูกำลังจะไล่กันแล้ว แต่ผมพยายามที่จะก๊อปมาให้น้อยที่สุดถึงถ้าก๊อปก็จะให้เครดิตไว้ด้วยครับ ซึ่งในตรงเนี้ย นี่คือวิธีที่ถูกต้องครับ มาดูช่องต่อมาครับ เอาเฉพาะช่องล่าสุดแล้วกันครับ Party Hero Games FO3 ก็คือ FO3 ก็คือ FIFA Online 3 ครับ นี่ครับ ไม่มีคนดู คนดูน้อยมากครับ ติดตามก็แต่ ก็สโตเกอร์แต่ผมเนี่ยฮะ สโตเกอร์แต่พวกของผมอย่างผมพี่โอแล้วก็ ซึ่งคนดูเนี่ย คลิปที่คนดูเยอะที่สุดก็ ซึ่งมันไม่มีอะไรดีเลยครับ และที่สำคัญรูปนี้ก็ตัดต่อชัดเจนครับ สร้างความปัญญาอ่อน สร้างความเป็นออทิสติกให้ตัวเองนี่แหละครับ วิดีโอต่อมาครับ Party Hero Production ครับก๊อปรูปแตงโมของอะไรมาวะครับ ใครต่อช่วยต่อ Party Hero ปฏิสนธิฮีโร่เหรอครับ ซึ่งส่วนใหญ่นี่คือการก๊อปวิดีโอมาเกือบแบบ 100% นะครับ ส่วนของผมเนี่ย ถ้าก๊อปก็จะก๊อปให้น้อยที่สุด ถ้าอัดผมจะให้เครดิตชัดเจน แต่จะอยู่ใน description ครับ ส่วน คือเอาง่ายฮะ ถึงแม้คนดูจะน้อยกว่า แต่ผมก็พยายามสร้างคอนเทนต์ของตัวเองครับ แต่ประเด็นคือวิดีโอล่าสุดที่ช่องล่าสุดครับ คำถามคือคุณผู้ชมครับ เรื่องของลิขสิทธิ์สำคัญไหมครับ ผมถามคำถามนี้ให้ทุกคนลองคิดคำถามดู ลองตอบดูครับว่า ลิขสิทธิ์สำคัญไหมครับ ถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญเนี่ย คุณลองทำ YouTube แล้วถ้าคุณโดนขโมย คอนเทนต์ของคุณไปอัพเอง นะครับ ถ้าคุณไอ้อันนี้มันต้องถามคนไม่ที่คิดว่าลิขสิทธิ์มันไม่สำคัญเฉยๆอะไรก็ได้ ไม่เลย เพราะว่าผมอยากจะให้คุณได้ดูพฤติกรรมของเกมตัวนี้ที่เริ่มหนักข้อขึ้นไปอีกครับ นี่คือปฏิพลซิกไทยแลนด์ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับ The Grean ปฏิพลอายุ 10 ขวบพิการทางสมองหรือออทิสติกครับ ผมอยากให้คุณได้ชมครับว่า เพราะที่ผมลองชี้ไปเนี่ย มันบอกว่ามีวิดีโอ1รายการครับ รายการเกมฟรี มันอ๋อไม่ใช่ซิกแล้ว อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่มันสติ๊ก ยังไงเคลียร์ก่อนเคลียร์ นี่ครับ เกมฟีฟ่าออนไลน์3ครับ แต่ผมลองเปิดเข้าไปปุ๊บ มันติดตามแต่พวกนี้แล้ว อีกอย่างครับ เดี๋ยวจะให้คุณได้เห็น เท่า มันติดตามอะไรไม่รู้อะฮะ นี่ครับหม่อมเกรียนแตก คุณได้ยศหม่อมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คนติดตาม1คนใครครับ และที่สำคัญครับ ปฏิพลสติ๊กรายการเกมฟีฟ่าออนไลน์3อ้าว แล้วทำไมชื่อจำอวดเกรียนแตกแล้ว อันนี้ครับวิดีโอนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ทราบว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฟีฟ่าออนไลน์3กับไอ้วิดีโอคุณสิ่งที่คุณจำอวดเกรียนแตก 50% of NASA's latest class of astronaut is female and และรูปที่ปรากฏนี้ มันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าครับตอบคือ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวเลยครับ ใช่ครับไม่มีอะไรที่เกี่ยวกันเลยครับมอมเกรียนแตกปฏิพลซิกปฏิพลสติ๊กฟีฟ่าออนไลน์3จะปวดเกรียนแตก นาซาหรือแม้แต่รูปครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูนะแต่รูปเนี้ย ผมจำได้ว่ามันมาจากนี่ครับเดี๋ยวนะฮะ นี่ครับมาจากช่องนี้เลยครับ วิดีโอที่เดอะเกรียนที่ว่ากลับมาก็คือมาจากวิดีโอช่องนี้เลยครับ ภาพดีทีวีสุขครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือ GDH 559 ครับ GDH คืออะไร ก็คือ ผมก็คือนี่ไงฮะ GDH เก่าไง และไม่พอครับ ไอ้วิดีโอที่ว่าเนี่ย นี่คือนี่ฮะจำอวดเกณฑ์แตกที่ว่าของมันเนี่ยไอ้อันนี้คือไอ้นี่ครับ คือมันคือตัวรู้สึกว่า ตัว Internews ของ Sun Reports ครับซึ่งคำถามคือผมจะสามารถฟ้อง แจ้งได้ไหม คำตอบคือถ้าผมรู้วิธีผมทำได้อยู่แล้วครับ โดยหลักการคือทำได้นะฮะ ผมบอกเลย คือแจ้งให้ทาง GDH 59 หรือภาพ DTV สุขเนี่ย สามารถที่จะทำการปิดคลิปนี้ได้ลบคลิปนี้ทิ้งและขึ้นลิขสิทธิ์ว่าเป็น ลิขสิทธิ์ของทางภาพ DTV สุขทำได้ไหมครับตอบคือทำได้ครับ แต่ต้องแจ้งให้ทางเขาทราบเลยนะครับ หรือแม้แต่ว่าผมทำการ นี่ครับ อ้าวขึ้นสิครับ notification นี่ฮะนี่ครับ screen added the screenshot was added to your Dropbox ก็คือผมแคปหน้าจอไปเรียบร้อยแล้วและนั่นหมายความว่า 1 ผมจะต้องส่งลิงก์ของนี่ครับ1ลิงก์1คือลิงก์ของช่อง2ลิงก์ของวิดีโอ และ3คือแคปหน้าจอไว้ด้วยกันพลาดครับ เรื่องลิขสิทธิ์ค่อนข้างสำคัญ และผมต้องมาพูดเรื่องลิขสิทธิ์ รวมถึงเรื่องของ The Grean ให้ทุกท่านได้รู้ว่า The Grean เลวร้ายแค่ และคุณจะได้รู้ทันครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม ว่า The Grean จะกลับมา Rampage หรือกลับมาอาละวาดอีกหรือเปล่า และมันจะก่อวีรกรรมอะไรอีกไหมพร้อมสร้างช่องเพิ่มอีก ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ส่วนของผมก็ฝาก ของผมนะครับ ของมันช่องมันมีแต่ก๊อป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 ถ่ายตัวเองน้อยคนดูก็น้อยกว่า แต่ของผมเนี่ยพยายามสร้างคอนเทนต์เองก๊อปก๊อปถึงก๊อปก็แบบถึงจะก๊อปผมก็ <coughs> ใช้วิธีนี้นะครับ ถึงก๊อปผมก็ให้เครดิตเสมอครับ ผมใช้เครดิตเสมอแล้วก็นี่ครับ ติดตามน้อยกว่า คนติดตามน้อยกว่า แล้วผมไม่ต้องติดตามตัวเอง แต่ผมบอกเลยครับว่าผมสร้างคอนเทนต์ได้ดีกว่าพวกเด็กเรียน ตัวเมื่อสักครู่ที่บอกว่านั่นก็คือตัว ปฏิสนธิเอ้ยปฏิผลครับโทษขออภัยพ่อแม่ของน้องด้วยนะครับ เพราะว่า น้องยังไม่หยุดเลยครับ พ่อแม่ให้สัญญากับพวกผมว่าจะดูแลและจะไม่เกณฑ์ตัวนี้มันเกิดขึ้นอีก สุดท้ายครับ มันก็ยังกลับมา โอเคครับ ตรงนี้ก็ฝากเป็นข้อ เตือนใจให้แก่ชาวอินเทอร์เน็ตนะครับ เสพอย่างมีสติดูว่าอะไรก็ไม่ก๊อปมานะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ